ค่ะพี่น้องเป็นจังไดแน่ค่ะสองมือแล้วที่บ่ได้เห็นน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะมื้อนี้ค่ะมาอัปเดตนะคะ ชีวิตหมอลำให้พี่น้องได้เห็นความเป็นอยู่ของศิลปินหมอลำค่ะ เพราะว่าสองมือที่ผ่านมาเป็นวันพักแรมของเสียงวิหกนะคะ หลังจากที่พ่อจ๋านะคะได้นำองค์กรนะคะได้มาปักกฎ <laughs> พี่น้องขออภัย ขออภัยค่ะ ได้ ได้นำทางด้านทีมงานนะคะ ขึ้นมาปักหลักอยู่ที่หนองบัวแดงชัยภูมิค่ะ ซึ่งเป็นหม่องที่สิทำการแสดงของนี้นะคะ พี่น้องเพิ่นพักแรมสองคืนที่ผ่านมาก็เลยบ่มีเรื่องเล่าวอันใดมาอัปเดตสู่พี่น้องได้เห็นค่ะ แต่วันนี้นะคะยายสิทธิ์พาพี่น้องมาเบิงการเป็นอยู่ของศิลปินหมอลำค่ะที่เพิ่นถือว่าลำบากไหมบ่พี่น้อง ถ้าฝนตกยายสิทธิ์ว่าลำบากมากแล้วเพราะว่ายายสิทธิ์เคยไปเห็นแล้วเนาะกางเต็นท์อยู่สิฝนตกพี่น้องพากันแล่นเข้าเต็นท์บางหม่องกะ หม่องถ้าฝนแห้งลมแห้งก็เอาบ่อยู่เด้พี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นความลำบากของศิลปินหมอลำเชื่อมั่นว่า ถ้าใจไม่รักจริงๆน่ะอยู่กับวงการหมอลำเนี่ยอยู่ยากมากพี่น้อง ฉะนั้นแล้วนะคะ อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี คนที่ สนับสนุนศิลปินหมอลำนี่แหละให้เบิ่งถึงความตั้งใจการอยากเป็นศิลปินหมอลองหมอลำการอยากสืบสานวัฒนธรรมหมอเล่าหมอลำอยากให้พี่น้องอ่านถึงจุดนี้ ถ้าบ่จำเป็นก็อย่าสไปดราม่าเพิ่นนั่นแหมพี่น้องอย่าสิไปคอมเมนต์อีหยังที่มันบ่ให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ขอขออนุญาตไปยังเพจหลักบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะคะ ที่สิได้นำภาพ โมเมนต์ภาพบรรยากาศที่ ขณะที่เพิ่นพักแรมน่ะพี่น้องมาเบิ่งความเป็นอยู่ของลูกหลาน มาเบิ่งความเป็นอยู่ของศิลปินหลายๆคนเพิ่นอยู่กันแบบใด อันนี้คือถือว่าสบายแล้วเด้พี่น้อง ได้อยู่วัดมีพัดลมใส่มีหมองนอนสบายแต่อยากให้มาเบิ่งว่าครอบครัวของเพิ่นอยู่กันแบบนี้ค่ะพี่น้อง ขออนุญาตไปยังเพจหลักบ่าวเบิร์ดนครินทร์ด้วยนะคะ
เอียงได้เอียง
เนี่ยพี่น้อง นั่นคือศาลาวัดพี่น้องขาใหญ่ๆน่ะ
ผมพี่น้อง น้องอาอายนะครับ
น่ะอีหล่าก็อยู่นำหมู่พี่น้องดู
มาพักแรมน้ำพี่เฮา
เสื้อแดงน่ะอ๊ะอายค่ะ
บรรยากาศแบบดีมากเลยพี่น้องครัวเฮาก็อยู่ข้างนอกพี่น้องตอนนี้กับข้าวครัวแล้วแล้วครับผม กับข้าวครัวเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ร้านค้าร้านขายพี่น้องร้านปลาเผาก็มีร้านหมูกระทะก็มีตอบโจทย์แห้งพี่น้องมื้อนี้ในการพักแรมนะครับผม นี่พี่น้อง บรรยากาศด้านนอกนะครับผม ทางนี้ก็สิเป็นครัวพี่น้อง
นี่พี่น้อง
ทางนี้เพิ่นก็กินหมูกระทะกินหยังพี่น้องพุ่นน่ะนะครับผมเป็นจุ่มไผจุ่มมันพี่น้อง
อืม
บรรยากาศแบบนี้มาก
นี่คือวันพักผ่อนของเสียงวิหกนะคะ พี่น้องคะ
พักแรมสองมื้อได้อพี่น้องเด้อ เจอกันวันที่เก้าอยู่ที่นี่แหละครับผมพักแรมอยู่งานเลยนะครับผมพี่น้องนี่แหละครับผมบรรยากาศ สถานที่พักแรมนะครับผม
อืม
นี่ เดินกวางแห้งพี่น้อง
ศาลาวัดบักใหญ่พี่น้อง
น้องอาอาอยู่นั่นนะครับ
นั่นอีหลาน้อยพี่น้องคะ
ที่ลาน้อยมาพักแรมนะครับ
นี่แหละค่ะพี่น้องคะคือความเป็นอยู่ของหมอลองหมอลำถ้าถือว่าลำบากก็ลำบากพี่น้องแต่ถือว่าสบายก็สบายพี่น้อง อันนี้คือถ้าใจรักจริง ๆ ถึงไปได้พี่น้อง เพราะว่าไปเห็นแล้วค่ะพี่น้องคะคือเป็นตะเมอยก็เป็นตะเมอยยิ่งพวกน้องๆแดนเซอร์พี่น้องคะแล่นขึ้นแล่นลงเปลี่ยนชุดให้มันทันกับเวลาโชว์โอ้โห ถือว่าเป็นอีหยังที่หนักหนาอยู่เด้พี่น้องคะให้กำลังใจสนับสนุนน้องๆเหล่านี้เถอะค่ะ คนที่เพิ่นอยากสืบสานวัฒนธรรมเฮาคนที่เป็นผู้แค่เสพความสุขจากศิลปินนะคะ สนับสนุนให้กำลังใจ ให้ ความ หักความแพงกับน้องๆเหล่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกันพี่น้องสองมื้อที่ผ่านมานะคะ ที่เพิ่นพักแรมก็ถือว่าเป็นความน่ารักอบอุ่น บางกลุ่มก็ กินหมูกระทะกันค่ะ ถือว่าเป็นครอบครัวอยู่กันแบบนั้นค่ะ อยู่กันนำกันหมดสุคนเทิงญานุเทิงพ่อจ๋าอยู่กันตรงนั้นด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเลยพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นอีหลาน้อยน้องอาอายสกุณาพรก็อยู่หันพี่น้องค่ะ นี่แหละคือพ่อขึ้นจากกรุงเทพมากกับมาพักแรมอยู่หันสองคืนนะคะ แล้ววันที่เก้าพี่น้อง มื้ออื่นมื้อนี้วันที่แปดนะคะ มื้ออื่นวันที่เก้าพี่น้องคะสิทำการแสดงอยู่หม่องพักแรมนั่นล่ะนะคะอ่าเชิญพี่น้องทางอ่าหนองบัวแดงชัยภูมินะคะ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรคือตอนนี้ขึ้นมาทางอีสานแล้วออนทัวร์ทางอีสานนะคะ พี่น้องนี่แหละถือว่า อ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะสองมื้อที่ผ่านมาบ่ได้อัปเดต อีหยังก็คือเป็นวันหยุดของเพิ่นเป็นวันพักแรมยายสิทธิ์ก็เลยบ่บ่มีหยังมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังค่ะพี่น้องได้ลงตะภาพของอีหลานะคะพ่อให้แม่ๆได้หายคิดฮอดคิดถึงค่ะพี่น้องต้องแล้ววันที่เก้านี่นะคะ ที่เพิ่นทำการแสดงอยู่หนองบัวแดงชัยภูมิ แล้วมีกลุ่มปิดด้วยนะคะ พี่น้องคะถ้าไผอยู่ไกลบ่สามารถไปร่วม ชมทางด้านหน้าเวทีได้กะซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปเบิ่งกลุ่มปิดได้ค่ะแล้วกลุ่มปิดของวันที่เก้าถึงวันที่สิบเป็นอะไรที่สุดคุ้มมากตอนนี้เพราะว่าได้มีศิลปินรับเชิญอย่างด้านหน้าเวทีนะคะเชิญชวนแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี สามารถซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปดูกลุ่มปิดได้นะคะพี่น้องคะ งานนี้ถือว่าเกินคุ้มคุ้มสุดคุ้มเพราะว่าศิลปินรับเชิญในกลุ่มปิดนะคะได้มีน้องคอปเตอร์ณัฐกรค่ะเป็นศิลปินรับเชิญนะคะพี่น้องแล้วเชื่อมั่นว่าแม่ๆ ของน้องคอปเตอร์ตอนนี้ก็คือซื้อบัตรถล่มทลายมากเห็นทางด้านบอสนุบอสนุนะคะเพิ่นเอาลงบอกว่าแม่ๆแฟนคลับของน้องคอปเตอร์ตอนนี้คือซื้อบัตรกัน เหนียวแน่นมากค่ะนี่แหละพี่น้องคะถือว่า เป็นความโชคดีของแม่แม่แฟนคลับคนที่ อยู่ทางบ้านนะคะสามารถเข้าไปซื้อบัตรได้นะคะบัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทวันที่เก้าถึงวันที่สิบเป็นบัตรเหมาเหมานะคะพี่น้องสองมือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะสามารถ ซื้อบัตรจองตั๋วได้ทางเพจของเสียงวิหกนะคะพี่น้องถือว่าเป็นข่าวดีมากๆอย่าลืมนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ไกลพ่อทีสิไปชมความสนุกสนานทางด้านหน้าเวทีกับเชิญชวนค่ะแถวหนองบัวแดงชัยภูมิห้ามพลาดเบิงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะตอนนี้ขึ้นมาออนทั่วทางภาคอีสานแล้วนะคะผู้ใดอยู่ไกลแถวใดกับไปให้กันสนับสนุนต้อนรับกับหมอลำเสียงวิหกหมองหันแหละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์นำเรื่องราวดีๆของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพร้อมด้วยองค์กรหมอลำเสียงวิหกมาบอกพี่น้องให้ได้ รับฟังพี่น้องคะว่ามาอัปเดตนั่นแหละ อัปเดตความเคลื่อนไหวของเสียงวิหกให้แฟนคลับ เอฟ ซี ของเสียงวิหกได้รับทราบนะคะอย่าลืมค่ะคืนวันที่เก้านะคะอย่าลืมอยู่ที่หนองบัวแดงชัยภูมิค่ะ